เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมชบอนนะครับกับเกม Poke Saga นะครับเป็นไงบ้างครับผมเดือนตุลาเดือนใหม่แล้วนะครับก็ <laughs> ลงคลิปวันที่3เลยนะครับผมแต่ก็นะไม่เป็นไรนะครับสำหรับเกม Poke Saga นะครับผมก็วันนี้จะมาลงด่านสำรวจนะครับก็เนื่องจากที่ เราได้แลกเลดปิกาจูมาแล้วเนาะไหนวะ นี่นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับผมก็ น่าจะต้องใช้2ตัวนี้นะลิซาร์ดอนกับเลดปิกาจูนะครับผมก็พลังรวมๆแล้วก็2ล้าน1 2ล้าน2นี่แหละคิดว่าน่าจะผ่านได้อยู่นะครับ ก็จะเอาแบบเพียวๆอย่างนี้ก่อนแล้วกันเนาะนะครับถ้ามันไม่ผ่านจริงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาใส่พวกประดับให้แล้วกันเนาะอันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเลดปิกาจูในใส่วุฒดาวด้วยแล้วก็ skill อัพเต็มแล้วแต่ส่วนลิซาร์ดอนยังอัพไม่เต็มเลยได้มาก่อนแท้ๆนะไม่เป็นไร อัพซะหน่อยแล้วกัน ก็ลิซาร์ดอนก็ทำไม่เยอะนะนี่แค่นี้เองเลดปิกาจูก็แค่นี้นะครับสายฟ้าเลดปิกาจูก็กดไปประมาณนี้ลิซาร์ดอนกดไปแค่นี้นะครับ โอเคช่างมาเถอะนะเอาแค่นี้แล้วกันเนาะไปเราไปลงด่านสำรวจนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมถ้าชอบนะครับนี่ถ้าเราเล่นด่านนี้เสร็จนะครับชนะด่านนี้ได้นะครับผมเราสามารถ ปลดดาวปรารถนาได้นะครับเพื่อที่จะเอาโปเกมอนไปยืนเพิ่มพลังแค่นั้นเองนะครับนะฮะไม่แค่นั้นนะเพิ่มพลังเยอะมากโอเคท้าทายเลยละกันนะครับมีกี่ด่านเนี่ย8 9 10 11ด่านโอเค ด่านแรกครับผมใช้เลดปิกาจูครับไปโหตัวข้างเงี้ยกันนอน น่าจะได้อยู่นะนะครับถ้าไม่ได้ก็อย่างที่ว่าไปเนี่ยผมจะเอา ประดับใส่ให้แล้วกันเนาะนะครับเพิ่มพลังเพิ่ม status นิดหน่อยเนี่ยไม่รู้จะมีผลแค่ไหนด้วยนะ อู้ตัวละดอกตัวละดอกโอ้ยด่านแรกก็น่าจะตัวละดอกกันเนาะนะครับอยากได้ประดับ Thunder จังเลยอ่ะมันจะได้แบบตีแบบเป้าหมู่ไง ใช่ไหมประดับ Thunder มันตีเป้าหมู่ใช่ปะลืมละลืมเก่งไงนะเล่นจนลืมอ่ะบอกเลยเรียบร้อยครับด่านแรกผ่านง่ายๆครับผมไม่รู้นะว่าจะได้ใช้ลิซาร์ดอนเนี่ยช่วงกลางๆหรือเปล่าช่วงด่านที่6 7 8หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ต้องลองดูเพราะว่ามันให้เปลี่ยนด้วยนะครับ ชวบเข้าไปโอ้โห สบายมากเลยอะ หรือว่าจะผ่านแบบง่ายๆเลยวะทุกคน นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าดาวปรารถนาที่เราได้มาเนี่ยมันจะ เพิ่มพลังสักเท่าไหร่เนาะนะครับเพราะว่าเราก็เตรียมของไว้แล้วนิดหน่อยนะครับแต่ไม่มีของสีทองหรอกมั้งน่าจะเป็นพวกของสีฟ้าของสีม่วงเนาะนะครับ
ต้องรอกันครับสามผมอ๋อโอ้ยง่ายกว่านี้ก็มีนะครับแต่ยากไปก่อนนะครับเพราะว่านะครับอู้นี่กันเดี๋ยวไปครับอยู่เดี๋ยวไปไปเดี๋ยวไปผมฟังไปฟังรวยร้อยไม่มากนะครับก็ว่า มาเออเรียบร้อยก็โอ้โหเรียบร้อยนี่ไงโอ้มาอุ้ยนี่ไงเดิมนี่หน่อยอุ้ยนี่ไงร้อยโอ้โหต่อไปนะครับผมมีต้องด้วยนะครับแต่ยังเราครับผม โอ้น้ำตายเลยตัวเราไปไปไปตัวเราอุ้ยมันดีดีกว่าเก่งก็ตายเดิมแหละตายเดิมตายเดิมครับนี่ไงโอ้โหที่ร้อยโอ้โหชิวจังเลยนะครับรู้สึกแบบรู้สึกยังไงดาวหกโอเคใช้เดิมครับแล้วก็มีมา โอ้ไปตัวเราเดิมน่าอยากคนเลือกอะไรเลยโอ้โหแข็งแข็งนี่ไงไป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 นี่คือว่าลองดูตีผมไปแม่ดีดีมันเป็นดีดีพันมาครับผมเนี่ย
ใช้ลิซาดอนแล้วครับผมไปจะแบบว่าตัวละดอกเดียวเหมือนเลปิกาจูหรือเปล่าบักเข้าไปดอกเดียวบักเข้าไปดอกเดียว ก็ดอกเดียวเหมือนกัน บอกเลยว่าลิซาดอนเนี่ยพลังเยอะกว่าเลปิกาจูอีก ตาย ตายโอ้ไม่ตายอ้าวตาย พวกลูกาลูกันเว้ย นี่ไงลูกาลูกันเหรอ ก็มาดีครับ ก็มาดีครับตายเรียบร้อยยังง่ายอยู่นะฮะน่าจะผ่านได้ง่ายหมดทุกด่านเลยมั้งนะฮะเพราะว่ามีคนเคยบอกผมว่าพลังประมาณ1,300,000ขึ้นไปแบบว่ามันจะผ่านง่ายไงนะครับก็ เหลืออีก3ด่านเท่านั้นนะครับผมเราจะได้ปลดดาวพัฒนากันแล้วนะคิดว่าน่าจะผ่านหมดนะไม่น่าจะยากเกินตัวนะครับ
นี่ไงเหรอนี่ไงโอ้นี่แต่นี่ไงเอานี่ไงจะอยู่ไหนจะอยู่ไหนไปหาเลยครับโยม มาผมใกล้จะจบแล้วครับชิวชิวเลยลืมนะตอนนี้ไลฟ์ด้วยผมไลค์แชร์ไลค์ด้วยนะครับชิวไม่ได้ว่ามันเป็นนะครับว่ามันบินมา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 โอ้โหที่ช้าร้อยช้าเหรอนี่ไงนี่ไงนี่ไงก็มาครับวิ่งเข้ามาแล้วนี่ไงเหรอพี่เหรอไปดูเอากับอู้ดูสีอะไรได้อยู่ครับ มาเดี๋ยวผม กินนี่เนี่ยนี่ไงโอ้โหนี่ไงนี่ไงนี่โอ้โหไม่เข้าหลอดไปอุ้ยไปหลอดหมดไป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 เหรอดาวเอาไปไปจบครับ โอ้โห
เฮ้ยทำไมมันเป็นมาชาโด The Movie มันเป็น The Movie ภาคที่มันทำล่าสุดปะวะก่อน ใช่วะที่มันมี มาชาโดตอนท้ายใช่ปะวะจำไม่ได้เหมือนกันนะแต่ผมเคยดูอะที่มันมีมาชาโดโผล่มาใช่ไหมที่มันมีโฮโอบินด้วยอะนะครับที่เป็น The Movie อะคิดว่าน่าจะใช่นะโอ้ด่านสุดท้ายใช้มาชาโดวะก็โอ้โหสบายแบบสบายจัดๆเลยมาชาโดผมพลังเยอะ นิ่มแบบนิ่มยิ่งกว่าช็อกโกแลตแล้วตอนนี้นะครับผมไม่รู้จะเปรียบเทียบอะไรนะครับบอกเลยว่าสบายจัดๆโอ้โหมาชาโดมาเฉยนะครับให้10ตัวเลยโฮโออ่ะงั้นก็ตาย งั้นก็ตายบึบเข้าไป โอ้โหอย่างงงบินอีกแล้ว บินอีกแล้วครับผมมาชาโดแม่ผมจะเรียกศัพท์ตลอดเลยมาชาโดลูคาริโอเนี่ยโอโอโดโด <laughs> มาดีมาดีหมัดขวาตรงเอาไปหมัดลูคาริโอต่อยเมื่อกี้นี้ เรียบร้อยจบนะครับผมนะฮะสำหรับด่านสำรวจด่านธรรมดานะด่านโฮโอนั่นเองนะครับเรียบร้อยปลดแท่นปรารถนาครับผมแห่งคาร์ลอสนะครับ ก็อันนี้ผมยังไม่ได้ทำซีการ์ดนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็ยังไม่ทำซีการ์ดเหมือนกันนะครับแต่ซีการ์ดแฟนได้ทำแล้วนะครับผมก็เล่นได้นะครับแต่ว่าอยากได้ซีการ์ดตัวหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่พอนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็โอ้โหรอปลดยาวแล้วก็จะมีด่านยากอีกอย่างที่เคยเล่นให้ดูไปนะครับอีกเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเข้ามาเล่นให้ดูทีหลังนะครับก็ นี่อันนี้ด่านยากของอันเมื่อกี้นี่แหละนะครับก็ไม่รู้ว่าจะยากแค่ไหนด้วยนะครับโอเคนะครับดาวพัฒนาโปรอีกหนึ่งช่องครับผมเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ ช่องนี้เลยเอาตัวไรใส่ดีเรามีโปเกมอนมาสเตอร์วู้วิบวับเต็มคลังนะครับให้เซคอมดีกว่ามั้ง แม่จะลำเอียงกับลูนาร่าปะวะ เซคอมกับลูนาร่าตัวอะไรใส่ดีผมให้เซคอมแล้วกันเพราะว่าลูนาร่านี่รอก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับให้เซคอมไปก่อนนะครับ เข้ามาตรงนี้แล้วก็เรียนแบบทั้งหมดเลยเฮ้ยเรามีสีทองอยู่เหรอถือว่าโอเคนะ การที่จะปลดช่องดาวอันนี้ ทำยังไงวะผมลืม อ๋อนี่ไงนี่ไงปลด โอเคต้องมีไอ้ เงินกับทองโบราณงั้นก็เดี๋ยวค่อยหาแล้วกันเนาะนะครับตอนนี้ได้3ช่องก็เรียนไปเรียนไปนะครับแล้วก็ ใครที่ยังไม่เคยดูมันสามารถอัพได้นะ นี่อัพได้นะครับ อันนี้ได้แค่8นะครับเพราะว่ามันเป็นสีฟ้านะครับผมต้องอัพนะครับเพราะว่ามันเป็นแหล่งพลังของเรานะครับ อัพได้เฉพาะขอบๆเด้อเอ้ยบางอันนี้อัพแล้วนี่หว่าบางอันก็ยังไม่ได้อัพบางอันอัพแล้ว นะครับถ้าเป็นสีทองหมดนะครับหรือสีส้มมันจะโคตรดีพูดเลยนะครับมันจะโคตรดีนะครับ คือทุกคนมันเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะและมันเพิ่มเยอะ status ตรงนี้เพิ่มแบบเยอะมากนะครับมันเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับทุกอันเลยนะครับ อันนี้คือเต็มแล้วอันนี้ยังนะครับ Special Attack ไป เราสามารถกดที่ไปรับได้นะครับแล้วก็กดตรงนี้ปุ๊บโหอยู่ 40,000 นะครับเพื่อที่จะหาสีทองนะครับแต่ว่ากระเป๋ามันเต็มไวนะครับคือมาหาตรงนี้แหละนะครับจากไอ้ขอบพวกเนี้ยนะครับคือเนี่ยกระเป๋าเต็มไวมากนะครับมันขยายช่องไม่ได้ก็ต้องกดรีไซเคิลไปนะครับ และมารีไซเคิลได้แต่สีเขียวกับสีเทาสีฟ้าไม่ได้และสีฟ้ามันเยอะสีฟ้าต้องทำยังไงต้องกดทีละอัน โอ้โหขี้เกียจเลยเห็นแล้วขี้เกียจผมก็เลยแบบเรื่องของมึงปล่อยแค่นี้แหละนะครับแล้วอุ้ยได้สีทองมาเมื่อกี้เอ้ยได้สีทองอีกแล้ว ทุกคน เก็บคือรวดเร็วเก็บคือรวดเร็วเดี๋ยวก่อนย่อยก่อนได้สีทองมา2อัน ถือว่าแจ่มนะท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวนะมันขนาดอันหลักๆที่ผมยังสีทองไม่หมดเลยนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะให้เซคอมก่อน เซคอมลูกรักอันดับ2นะครับของโปเกมอนมังกรนะครับสายไปนี่ได้พลังเพิ่มขึ้นอีกนะครับผม เลเวลสีทองนะครับบวกได้ถึง10ขั้นนะครับผมนะฮะอันนี้บวก defense นะครับ 5.4% โคตรเยอะ บอกเลย โคตรเยอะนะครับ เห็นไหมเรียบร้อยก็จำตัวเลขกลมๆไว้นะครับ2,709,000นะครับผมมาใส่ดาวพัฒนาให้จะเพิ่มเท่าไหร่ เจ็บ 2,990,000 จาก 2,700,000 เยอะนะครับ ถ้าปลดอีก2ช่องจะเยอะไปอีกนะครับ นะฮะคือ มิวทูเนี่ยยังปลดแค่นี้เองแม่ทองอลามมึงนี่มาตั้งนานแล้วเมื่อไหร่จะเข้าทีเนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไปทำนะครับถ้าใครมีเลพิคาจูหรือใครมีโปเกมอนตามที่กำหนดในเขต สำรวจนะครับผมนะฮะก็เอามาปลดดาวพัฒนากันนะครับก็ของผมเนี่ยยังเหลืออีกช่องหนึ่งถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมเหลืออีกช่องหนึ่งนะครับก็จะเป็นผ่านด่านแห่งจิตวิญญาณนะครับผมก็คือเราต้องมีมาเกน่าจิตวิญญาณนะครับถึงจะปลดอันช่องสุดท้ายได้ก็ยังไม่มีนะครับเดี๋ยวค่อยหาแล้วกันนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย